ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง สิบหก พฤศจิกายน ก็ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ก็ ใบนี้ครับแนวทางดับหลักร้อย ตัวเดียว อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปัน ดับเก้า แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับเก้าตัวเดียวเนาะ ดับเก้าตัวเดียวนะอดีตที่แล้วก็ดับหกนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับเก้าตัวเดียวขอบคุณมากจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ พี่หนวดใจดี เบ่งปัน วิ่งบน เบ่งปันวิ่งบน ตัวเดียวนะ เบ่งปันวิ่งหก เบ่งปันวิ่งหกตัวเดียวท่าน อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันวิ่งหก อดีตผ่านนะ วิ่งร้อยสิบหน่วย ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้เบ่งปันทานหลักร้อยสิบหน่วยจับชุดนะท่าน หลักร้อยสิบหน่วยจับชุด ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่าน เดี๋ยวต้นใหม่นี้ครับ เบ่งปันรวมชุดนะ หนึ่งสามเจ็ด ชุดที่หนึ่งนะท่านชุดที่สองชุดที่สาม หนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าสองสามเจ็ดสองสามแปดสองสามเก้า หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้าสองสี่เจ็ดสองสี่แปดสองสี่เก้า หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าเก้า สองห้าเจ็ดสองห้าแปดสองห้าเก้านะท่าน ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุดสามตัว แบ่งปัน สี่หกแปด หกศูนย์แปด สองแปดหก แปดศูนย์สี่ ศูนย์แปดแปดนะท่าน ก็แบ่งปันห้าชุดเป็นแนวทางนะ ก็ ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ แบ่งปันวิ่งตัวเดียว สิบหน่วยล่าง ซึ่ง อดีตที่แล้วก็ หลุดไปนะท่าน อดีตที่แล้วก็หลุดไปนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันเก้าตัวเดียวนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เก้าตัวเดียวท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ ก็ดังเม็กไซแนวทางดับหลักสิบ หลักหน่วยนะ ดับหลักสิบหลักหน่วยท่านสี่สูตรนะ ก็สูตร ที่หนึ่งดับเก้า หลักสิบ สูตรที่สองดับสอง และก็ดับหลักหน่วยศูนย์นะดับศูนย์ และก็ดับหนึ่งนะท่าน สรุปแล้วดับหลักสิบ ดับสิบนะ เก้าสอง และก็ดับหน่วยนะดับหน่วย ศูนย์หนึ่งนะท่าน ดับหลักสิบเก้าสองแล้วก็ดับหลักหน่วยศูนย์หนึ่งนะท่านดัง ดังเม็กไซเนาะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้พี่หนวดใจดีนะ แบ่งปันสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สองนะ ก็แบ่งปันสูตรที่หนึ่ง สี่สองหกนะ สี่สองหก แล้วก็ ดับหลัก ดับหลักหน่วยที่โทษทีดับสุดที่สองนะ ที่ เก้าสี่สามนะท่าน แบ่งปันสองสูตรนะท่านชุดสามตัวนะ ไม่ดับนะเด่นนะท่านนะสี่สองหกและก็เก้าสี่สาม รองเก้าสี่หกด้วยนะท่านนะรองเก้าสี่หกด้วย ก็ ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันต่อไปครับผมใบนี้ เสือคิมชากันราวหลักร้อยสองสูตรชูน สามสี่ สามสี่ห้าหกนะ สามสี่ห้าหก เบ่งปัน เบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทางนะท่าน แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง หลักร้อยสองสูตรนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดเดียวนะท่าน ชุดเดียวเจ็ดห้า และก็ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าหกนะ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามหกสองนะท่าน ก็แบ่งปันห้าชุดนะท่านชอบ ชุดเจ็ดห้า ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ แบ่งปันคู่หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งแปด สามแปดห้าแปดหกแปดนะ ก็รวมหกชุดเป็นแนวทางนะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ต่อไปครับผมเทพบันลือสูตรขั้นเทพ เบ่งปันทันวิ่งบนล่างตัวเดียวหนึ่งนะ วิ่งหนึ่งตัวเดียวนะ ก็อดีตที่แล้วก็ผ่านนะ สาม สามเก้าเนาะท่านเนาะอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปันตัวเดียวหนึ่งเบ่งปันหนึ่งตัวเดียว ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ ที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เทพบันลือสุขขั้นเทพวิ่งล่างหนึ่งตัวเดียวจับคู่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์สี่ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดนะท่าน ก็ ขอบคุณจริงๆเนาะข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันนะเทพบันลือสูตรขั้นเทพ เจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม